อุดรธานีค่ะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะจัดกิจกรรมสสวสัญจร SME ปังได้ตังคืนค่ะที่อุดรธานีให้บริการอย่างครบวงจรนะคะเพื่อเชื่อมโยงกูรูผู้เชี่ยวชาญค่ะรวมถึงมาตรการการช่วยเหลืออุดหนุนผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.วีรพงษ์มาลัยค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมสสวสัญจรค่ะ SME ปังได้ตังคืนภายใต้งานศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจรปี 2566 โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์อักษรกุลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายบรรยงราชานนท์ค่ะผู้ช่วยเลขาธิการกองทุนการออมแห่งชาติผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการเงินค่ะผู้ประกอบการ SME อาสาสมัครส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1ค่ะร่วมกิจกรรมค่ะ
นายชาวันสวัสดิ์ชูโตรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมก็ได้บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อเชื่อมโยงความเชี่ยวชาญจากกูรูผู้เชี่ยวชาญสนับสนุนการส่งเสริม SME ผ่านศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจรรวมถึงมาตรการการช่วยเหลืออุดหนุนผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะรวมถึงนำองค์ความรู้เรื่องกฎหมายที่ SME ควรรู้แนวทางแก้หนี้สำหรับธุรกิจ SME ค่ะก็จะมีทีมงานจากทั้งสสว.ส่วนกลางศูนย์บริการ SME ครบวงจรพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจากผู้รู้จริงในแต่ละด้านค่ะมาสร้างการรับรู้และความเข้าใจในมาตรการที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ร่วมกิจกรรมอย่างแท้จริงค่ะ
แค่ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าดีค่ะ SME ปังได้ตังคืน